สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเกงยีน ลีวาย ห้าศูนย์หนึ่งกันนะครับผมเกงยีน ลีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้รหัส ห้าสิบสอง นะครับ รหัส ห้าสิบสอง นะครับนี่สีบลูยีนนะครับผม สีบลูยีนสวยๆครับ ขนาดตามป้ายนะครับ ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสอง ครับผม ดูสีไปด้วยนะครับ ฟังรายละเอียดไปด้วยนะครับผม ตัวนี้วัดจริงนะครับ เอว สามสิบสี่ ยาวทั้งตัว สี่สิบสอง ปลายขา แปด นิ้ว เป็นงานประเทศบังกลาเทศเลขกระดุม สามสี่สี่ศูนย์ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท สวยๆนะครับผม แล้วก็มาต่อกันที่รายละเอียดกันนะครับผม รายละเอียดยิบย่อยของกางเกงตัวนี้นะครับผม ตรงนี้จะเป็นป้ายหนังนะครับ ป้ายหนังแท้ อ่า ไม่ยับนะครับ นิ่มๆ รุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสอง ป้าย Red Tab Skin Levi สวยๆนะครับ มาดูที่ปลายขากันต่อเลยครับผม นี่นะครับ อ่า ปลายขาก็จะ มีนิดหน่อยนะครับผม ก็ตามการใช้งานนะครับ แต่สวยคลาสสิกครับแบบนี้ ปลายขาด้านนอกเสร็จแล้วดูริมปลายขาด้านในนะครับผม ตัวนี้ปลายขาจะเป็นปลายขาแบบการเย็บปลายขาแบบลูกโซ่นะครับผม อ่า ส่วนริมโค้ง อ่า อันนี้ไม่ได้รีดเปิดไว้นะครับผม ไม่ได้เปิดไว้แต่อยู่ครบครับเหมือนเดิม นะครับ สวยๆคลาสสิกมากตัวนี้ แล้วก็มาต่อกันที่ป้ายแคร์นะครับ ป้ายแคร์จะอยู่ตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้ใบแรกนะครับ จะบ่งบอกถึงสถานที่มาของเขานั่นเอง Made in บังกลาเทศนะครับผม ใบที่สองบอกวิธีการเก็บรักษาครับผม ใช้น้ำอุ่นอุณหภูมิเท่าไหร่ในการซักผม นี่ ใช้น้ำอุ่นในการซักปั่นตามรอบปกตินะครับผม รีดยังไงเก็บยังไงจะบอกในใบเมื่อกี้นะครับผมใบที่สองนั่นเอง ส่วนใบสุดท้ายนะครับ อ่า จะบอกรหัสผ้า ปีในการผลิตสัปดาห์ในการผลิตนะครับผม เลขกระดุมขนาดนะครับของกางเกง กระดุมตอกชัดเจนครับ ตามที่บอกต้นคลิปเลยเลขกระดุมนะครับผม นี่เลขกระดุมตรงนี้จะตรงกับป้ายแคร์นะครับผม ป้ายแคร์ใบสุดท้ายนั่นเอง สามสี่สี่ศูนย์ อ่า แล้วก็นี่นะครับ กระเป๋าในด้านซ้าย จะสกรีนเพื่อรับประกันว่ารีวายมีความเป็นมามากกว่า หนึ่งร้อย ปี มาต่อกันที่ป้าย Red Bat แล้วก็แถบ Silver Lining นะครับผม ป้าย Red Bat นะครับผม นี่ แถบ Silver Lining จะอยู่ข้างๆนี้นะครับผม จะเป็นแถบสีเงิน แถบสีเงินนะครับผม เงาวิบวับนะครับ อ่า รายละเอียดครบแล้วนะครับผม ถ้าอยากดูอยากเห็นตรงไหนเพิ่มเติมเกี่ยวกับกางเกงตัวนี้นะครับผม ติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นะครับ ขอบคุณครับ